สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่คลองสามสิบอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เรียกว่าตำบลบางปรากฏนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้นะคะโมเมจะมาอัปเดตที่ดิน ขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ จาก ยี่สิบสี่ แปลงนะคะ ตอนนี้นะคะเหลืออยู่ สิบเอ็ด แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าแปลงนะคะ ติดถนนสาธารณะตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้กล้องนะคะแผ่นนะคะ อันนี้หน้าแปลงของที่ดินนะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ ส่วนด้านท้ายแปลงนะคะ ติดคลองสามสิบนะคะ เดี๋ยวให้กล้องนะคะ เดินตามเมมานะคะ เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมที่ดิน ด้านท้ายแปลงติดคลองสามสิบนะคะ แปลงนี้คือแปลงที่ สิบแปด นะคะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะคะ ราคานะคะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ ตอนนี้นะคะเหลือ สิบเอ็ด แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ห่างจากถนนสี่เลนทางด้านนู้นนะคะ ถึงแปลงนี้นะคะ ประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมในแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือด้านในแปลงของที่ดินของแปลงที่ สิบแปด นะคะ ดินนะคะแน่นมากๆเลยนะคะ ราคานี้นะคะหนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ โมเมถมให้ลูกค้าฟรีด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ สร้างบ้านพักอาศัยนะคะ บ้านแนวสวนเกษตรนะคะ พอด้านท้ายแปลงนะคะ ติดริมคลองนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ วัยเกษียณนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านท้ายแปลงนะคะ ติดริมคลองแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อาณาเขตนะคะสุดตรงนี้เลยนะคะ มีหลักหมุดด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ โมเมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ติดตามเพจโมเมขายที่ดิน เป็นกำลังใจให้โมเมด้วยนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ